มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ศรรามกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง สร้างเนื้อสร้างตัวใหม่ค่ะ แฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายนะคะสำหรับศรรามเทพพิทักษ์ หลังจากประกาศชัดเจนแยกกับอดีตภรรยาติ๊กบิ๊กบราเธอร์ หรือว่าติ๊กกนิษฐริน และไม่ขอมีส่วนเกี่ยวข้องใดๆและขอทำหน้าที่พ่อเลี้ยงบุตรสาวสุดที่รัก น้องวีจิด้วยตนเองค่ะ ล่าสุดได้โพสต์คลิปของน้องวีจิพร้อมกับแคปชั่นบอกว่าต้องทำงานหนักกว่าเดิมหลายเท่า เพื่อสร้างเนื้อสร้างตัวและจะสร้างทุกอย่างขึ้นมาใหม่ให้น้องวีจิ โดยระบุข้อความเอาไว้ว่า วีจิวันนี้ป๊าป๊าต้องทำงานหนักกว่าเดิมหลายเท่าเพื่อสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่ แต่ป๊าป๊าไม่กลัวความลำบากหรือว่าเหน็ดเหนื่อยเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะป๊าป๊ามีหนูเป็นที่มั่นในหัวใจป๊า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 จะสร้างทุกอย่างขึ้นมาใหม่เพื่อหนูนะลูกรัก เป็นกำลังใจให้ป๊าป๊าด้วยนะวีจิเทพพิทักษ์ติดดินแต่บินได้ การกระทำสำคัญกว่าคำพูด ติดดินแต่บินได้ ซึ่งใต้โพสต์นี้นะคะ ก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจศรรามกันจำนวนมากมายเลยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทีมข่าวเอง ขอให้การเริ่มต้นใหม่ของหนุ่มศรรามเป็นไปด้วยดีเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ